สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกๆท่านครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ กสิพามาชมรายละเอียดเนื้องานครับผมก็เป็น ชุดดักนกกวัก ชุดดักนกอีลุ้ม ก็มีอุปกรณ์กันหลายอย่างครับผม เดี๋ยวทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ สิพามาชมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนครับผมนี่ฮะ อันดับแรกเดี๋ยวสิพามาชม ชุดดักนกกวักครับผมนี่ฮะ ชุดดักนกกวักกสิมีคืนแขวน สี่สิบเอ็ด บวง พร้อมโดยลังเก็บ กระดิ่งสองอัน memory หรือว่าแฟลชไดเสียง พร้อมโดยลำโพง แล้วก็นกกวักย่างหนึ่งตัวครับผมนี่ฮะสำหรับท่านที่ชอบ คืนแขวนครับผมเป็นชุดดักนกกวัก หรือว่าท่านที่ชอบ นี่ฮะ ชุดดักนกกวักโดยคืนผีเสื้อ สิบห้าลัก สามสิบ บวง พร้อมโดย memory ลำโพง นกกวักย่างครับผม หรือว่าอีกชุดก็เป็น คืนเดียวกับผม สามสิบเอ็ด ลัก พร้อมโดยลังเก็บ memory ลำโพง พร้อมโดยหุ่นนกกวักย่างอีกหนึ่งตัวครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวพามาชม รายละเอียดอีกชุดครับผม เนี่ยก็เป็นชุดดักนกอีลุ้มด้วยคืนผีเสื้อสิบห้าลัก สามสิบ บวง พร้อมด้วยแฟลชไดเสียงครับผม ลำโพง หุ่นย่างนกอีลุ้มทรงกลางปีกหนึ่งตัวครับผม นี่ก็เป็นชุดดักนกอีลุ้มด้วยคืนแขวนครับผมนี่ฮะ สี่สิบเอ็ด บวง พร้อมด้วยลังเก็บ memory กระดิ่งลำโพง หุ่นย่างนกอีลุ้มครับผม นี่ก็เป็นชุด บวงเดียวกับผม สามสิบเอ็ด ลัก นะฮะรายละเอียดสินค้าก็ตามภาพเลยครับผมเนี่ยสำหรับ แฟนเพจที่เขามา ชมเบื้องรายละเอียดกะ อันใดบ่เข้าใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผมเนี่ย นี่ก็เป็นชุดดักนกอีลุ้มด้วย คืนผีเสื้อครับผมหุ่นย่างนกอีลุ้มทรงกระเทย นี่ฮะก็ที่เป็นคืนผีเสื้อสิบห้าลัก สามสิบ บวง พร้อมด้วยแฟลชไดหรือว่าเมมเสียงลำโพง หุ่นย่างนกอีลุ้มครับผม ก็สิมีแบบบวงเดียว สามสิบเอ็ด ลัก นะฮะหรือว่าสิเป็น คืนแขวน สี่สิบเอ็ด บวงครับผม เนี่ยก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆ ที่ทางค่ายเซียนครืนได้นำมาเสนอ นี่ฮะให้ลูกค้าทาง เพจกับผมได้ชมเบิ่งรายละเอียด นี่ฮะก็สิมีให้ได้ชมกันเรื่อยๆครับผมรายละเอียดเนื้องานความชัดเจน นี่ฮะทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ครับผมนี่ฮะ เป็นรายละเอียดใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเสนอ ให้ได้ชมกับผมก็ขอฝากรายละเอียดเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ